GED ผมได้ overall หกร้อยสี่สิบหก ครับ ผมได้ ไอ แอล เอ หนึ่งร้อยหกสิบสาม Social หนึ่งร้อยห้าสิบสาม Science หนึ่งร้อยหกสิบสอง แล้วก็ Math หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ IELTS ผมได้ overall เจ็ดจุดศูนย์ ครับ ได้เอ่อ listening แปด reading เจ็ดจุดห้า แล้วก็ writing กับ speaking ได้ หกจุดศูนย์ ครับ ชื่อ Ultra ครับ อายุ สิบเจ็ด ปีครับผม เรียนอยู่ที่สาธิตประสานมิตรภาคอินเตอร์ครับ เรียน SAT GED แล้วก็ IELTS Private ที่ The Planner ครับผม อ๋อ ตอนแรกใช่ไหมครับ ตอนแรกผมรู้จักผ่านเพื่อนครับ เพื่อนผมมาเรียนที่นี่ แล้วเขาก็บอกว่า เออ เรียนพิเศษนะ ผมเลยถามว่าที่ไหน เขาเลยบอกว่าที่ The Planner ที่ชิดลมใช่ไหมครับ ตอนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเรียน GED ผมก็เลย search หาที่เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต ผมพิมพ์ว่าเรียนพิเศษ GED ที่ไหนดี แล้วมันก็ขึ้น The Planner ที่แรกเลยครับ ติดจุฬาอินด้าแล้วครับ ปันปันครับ อ๋อ เปล่าครับ ไม่ได้ลาออกครับ ผมแค่เอ่อเรียนตอนเย็นกับวันเสาร์อาทิตย์ครับ ผมว่ามันเป็นเพราะ first impression มั้งครับ แบบพอเพื่อนแนะนำด้วย แล้วผมก็พอผมมาลองเรียน ผมก็รู้สึกว่า เออ ครูสอนเข้าใจง่ายดี แล้วก็แบบครูสอนทริคด้วย แบบเราก็ทำเราก็เข้าใจข้อสอบง่ายขึ้นครับผม บรรยากาศหนาวดีครับ แต่ทุกคนก็เป็นมิตรดีครับผมชอบ คุณครูดุครับผม เรียกว่าเข้มงวดดีกว่าครับอ่าแต่มันก็ช่วยให้เรามีสมาธิกับการเรียนมากขึ้นครับผม ไม่เชิงดุครับเขาเรียกเข้มงวด ก็ผมรู้สึกว่าเวลาเราจะสอบก็ง่ายดีครับ เพราะว่าผมก็ถามพี่พี่แอดมินแล้วก็ให้พี่เขาสมัครสอบให้ ผมก็รู้สึกว่าสะดวกสบายดีครับ สะดวกสบายขึ้นดีกว่าอ๋อผมอยากเข้า เอ่อ บี บี เอ เอ็ม ยู ไอ ซี ครับ เพราะว่าผมเรียน Business Study ที่โรงเรียนแล้วแบบผมรู้สึกว่าสนุกดี แล้วผมรู้สึกว่าถ้าไปทางนี้อาจจะต่อยอดได้ แล้วก็ major ที่ผมเลือกผมเลือก International Business ครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้หลายทางดีครับผม ก็ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติเรายังไม่แน่ใจในแบบบางข้อสอบหรือในการเรียนเรายังไม่เข้าใจอย่างเต็มที่ แล้วเราเรียนภาคอินเตอร์ด้วย ซึ่งแบบปกติก็ไม่ค่อยมีใครสอนใช่ไหมครับ ก็ The Planner ก็ตอบโจทย์เลยครับผม ก็ลองมาเรียนดูนะฮะ ถ้าอยากเข้ามหาลัยอินเตอร์ ก็ที่นี่ก็เยี่ยมเลยครับผม
ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียของ The Planner Education ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัย และความรู้ดีๆแน่นอน สมัครติว แอดไลน์ at The Planner.